ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม masswnb วันนี้เราอยู่ในเกมที่แปลกตา ที่สุด ในบรรดาในช่องเราแล้วนะครับ แต่ผมขออนุญาตวันนี้เรามาอยู่ในเกม Genshin Impact กันนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผม จะได้เล่นมันนะ ผมเพิ่งได้มือถือเครื่องใหม่มา ราคาก็สูงเอาเรื่องอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร มา ผมขอใช้โอกาสนี้ในการที่จะลองอัดคลิป ในมือถือเครื่องใหม่ไปด้วยเลยละกัน โอเค โอ้โห แสบตา โอ้ย ผมไม่เห็นไมค์แฮะ น่าจะอยู่บนหัวมือถือมั้ง ช่างมันแล้วกัน มา ผมเพิ่งเคยเล่นนะ ผมเพิ่งโหลดเสร็จข้อมูลอะไรเสร็จเมื่อกี้เลยโหลดนานมาก <laughs> โหลดโคตรนานเลยเนี่ยผมช้านะ มันให้ทำอะไรอะ มุมจากเบื้องบน คืออะไรวาร์ปเหรอ อันนี้คือจุด teleport คืออะไรวะ ต้องทำไง ช่วยด้วย เล่นไม่เป็น อ่ะ เปิดช่องเมนูกับของคุณเพื่อดูไอเทมของคุณ โอ้ยเกมโคตรหรูเลยไม่คิดจะมาก่อนเลยว่าตัวเองจะได้เล่นเกมเกนชินนะเนี่ย โอ้หรู อ่าฮะ คือผมต้องทำอะไร มันกดวิ่งยังไงอะหรืออ๋อ ตรงนี้เหรอ อ๋อ ตรงนี้ อุ๊ย ไพมอน ผมรู้จักตัวละครในเกมนี้อยู่นะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากกับชื่อตัวละคร โอ้โห แนว Open World ว่าแต่ต้นไม้น้ำดินน้ำมันมากเลยนะ นี่คือเซเตอร์เหรอ Statue of the Seven ใช่ป่าวะ รูปปั้นของเทพได้กระจายตามพื้นที่ต่างๆในแผ่นดินเป็นสัญลักษณ์การถึงการคุ้มครองโลกของเทพทั้ง7 ในหมู่เทพทั้ง7นั้น
Among the seven gods, this god controls the
เทพตนนี้ควบคุมลม เวนตีเหรอ
Sure whether the god you're looking for is the Anemo god, but
ถึงจะไม่รู้ว่าเธอตามหาอยู่จะใช่เทพลมหรือไม่ ไม่ตามหาอ
Paimon will take you to the Anemo god's place first, and there's a reason why.
โนก็อต ที่ฉันนำทางเธอมาดินแดนเทพแห่งลมนั้นมันมีเหตุผลอยู่นะ อะไรอะไพมอน อารามอะไรเนี่ยบทหนึ่งฉากที่หนึ่งคนแปลกหน้า เอ้า อ่าน ไม่ทัน
As we all know, poetry and language float like the wind.
อย่างที่ทุกคนรู้ดี ภาษาและบทกวีนั้นล่องลอยไปกับสายลม
There'll definitely be someone there who knows about your sister.
ในหมู่ นั้น จะต้องมีข้อมูลเกี่ยว
At least that's what Paimon thinks.
กับสาว ฉันคิดอย่างนี้ แน่
Whether the gods actually answer you is a different story.
แน่นอนจะได้รับคำตอบจาก เทพหรือไม่นั้นก็ ต้อง
You never know unless you try.
ลองดูก่อนถึงจะรู้ ครับ
So let's hop to it.
งั้นเราเล่นฝีเท้ากันหน่อยละกัน คือไพมอน ตัวเองก็ไม่ได้เดินนะ จะมาบอกแค่เล่นฝีเท้าอีก นี่ทำเป็นพูดจริงๆแล้ว ตัวเองก็บินอยู่แท้ๆ นี่ฟันสักทีนึง ไปตามไพมอนไป ทำไมต้นไม้มันดินน้ำมันอย่างนั้นวะน่ะ <laughs> ว่ายน้ำข้ามมาได้เลยนะ
You can swim right over.
เอ้าไอ้นี่ <laughs> ให้เกาะขาไปก็ดีมั้ง Starfell อะไรนะ อ๋อเร่งได้เร่งได้โอเค ช่วงนี้อากาศร้อนนะแล้วผมเป็นหวัดเฉยเลย ไม่ <laughs> รู้ทำไม ทำอะไรอะ สแกน ลายนิ้วมือเฮ้ยไม่น่ามีเทคโนโลยีงั้น อ่ะฮะ ลูกกลมๆ vision เหรอ อ๋อ เหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้มีพลังอะไรอย่างนี้ปะ ปลดล็อกจุด teleport ปิดไปก่อนเพราะผมไม่รู้เรื่อง
Ooh, did you
โอ้เธอรับรู้ถึงพลังธาตุ
the world?
พลังงานธาตุของโลกนี้ไหมไม่อะ
Seems all you had to do was just touch the statue and you got the power of Anemo.
ดูเหมือน ว่าเพียงแค่สัมผัสกับรูปปั้น เธอก็ได้ รับพลังของลมทันทีเลยนะ
As much as they may want it,
คนบนโลกนี้หากอยากได้รับพลังมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะง่ายแบบเธอตอนนี้แต่พลังของที่แท้จริงคือผิดปกติซะจริงใช่ผิดปกติ
easily as rude to say that about
แปลคำนี้ใช้กับเทพเจ้าดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะนี่เธอเป็นเทพเจ้าหรืออะไรเนี่ย
Heading west from here,
จากทางนี้มุ่งไป
we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom.
ทางตะวันตกจะไป ม อนสตาร์
Mondstadt is the
มอนสตาร์คือเมืองแห่งลม
because they worship the god of
ซึ่งบูชาเทพแห่งลมหนึ่งในเทพทั้งเจ็ด
So perhaps because you got power from the god of Anemo,
เธอผู้ซึ่ง สามารถรับพลังรูปปั้นเทพนั้นไม่อาจจะเจอเบาะแส
clues there.
เฮ้ยไม่แน่อาจจะเจอเบาะแสอะไรบางอย่างในเมืองนั้นก็ได้
There are also lots of bards
นอกจากนี้มอนสตาร์
Perhaps one of them has heard news of your sister.
ยังมีเหล่า อะไรเนี่ยเหล่ากวีพเนจรอีกมากมายไม่แน่อาจจะพอรู้เกี่ยวกับน้องสาวของเธอบ้างก็ได้
Let's move then.
เอาละ งั้นออกเดินทางกันเลยพลังงานธาตุของโลกนี้
Elements in this world responded to your prayers, and
ตอบสนอง ต่อการอธิษฐานฉันคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดี อ่าฮะ อุ้ย อะไรอะ อุ้ย ยอด แต่ค้างเพื่อชาร์จพลังงานโจมตี นี่อ้าวไม่โดน <laughs> ซะงั้น โอ้เกือบเทพแล้วไงเรา ฟุบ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 อ้าว ไม่โดนอีกตูมอุ้ย
These are the animal powers you got from the Statue of the Seven. Oh, Paimon's so jealous.
อิจฉาฉันเองอยากรู้วิธีการสู้อย่างที่เท่อย่างนี้บ้าง แหนทำเป็นพูดนะเรา โอเคน่าจะไปตรงนั้นนะ ตอนที่เขามาร์กไปละ งั้นเราก็ ไปตามเลยแล้วกัน แตะที่รูปของไพมอนเพื่อเปิดดูเมนูไพมอนเนาะ ชึบ ความสำเร็จ community highlight ความสำเร็จนี่คืออะไรอะ Primal Gem ฮะ อันนี้อะไรประกาศ แล้วผมก็กดเข้ามาดูประกาศ ผมไม่ค่อยอยากสอนตอนนี้ให้ค่อยดูแล้วกัน จดหมายมีอะไรให้อ่ะมีใจไม่ใช่ กดรับมา คืออะไรบ้างวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลย แค่นี้มั้ง เมนูตัวละคร ทำไมภาพมันช่างแตกอะไรขนาดนี้ ผมไม่รู้เรื่องผมค่อยทำอะไรแล้วกัน ไปกันเลย ไปไหนอะ อ๋อ ตรงไหนอะ วิ่งไปเลยแล้วกันแมปยังไม่โหลดเลยมั้งเนี่ยดูตรงต้นไม้ยังเป็นในนี่อยู่เลย อะไรนะ
What is that?
นั่นน่ะสิไพมอนตัวอะไร
Something huge!
มีอะไรบางอย่างที่ใหญ่มากอยู่ รู้แล้วมันคือตัวอะไรเล่ารู้ป่ะ
Towards the heart of the forest!
พวกเราเข้าไประวังกันหน่อยละไม่ระวังเว้ยไม่กลัวดูจากทรงแล้วไม่ใช่มังกรที่เลวร้ายอะไรสักหน่อย ไป อะไรเนี่ย Whispering Wing เหรอ ไม่ทัน อ่านถูกอ่านผิดขออภัย เอ๊ะ แป๊บนึงนะ ปีนต้นไม้ได้อีกเนาะชีวิต เหมือนผมเห็นตัวอะไรข้างบน เย้ยตกช่างมันแล้วกันเสียเวลา เฮ้ยน้ำมัน เร็ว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 ตีโดนไหมเนี่ย วิ่งโคตรไวช่างมันไม่อยากนอกลู่นอกทาง ไปวิ่งไปทางนี้แล้วกัน เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเอ้า อะไรอีกอะ cutscene อะไรอะ <laughs> กำลังจะตีมอนเข้า cutscene เฉย อ่ะ
Huh? Look at that!
ดูนั่นสิทำไมมีอะไร อุ้ยมังกรนี่เวนติปะ ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
It's all right now.
ลืมชื่อไปละ
Is he talking?
เขากำลังคุยกับมังกร เป็นเทพอะเนาะ อ้าวอุ้ยเหม็นกินปากไม่ใช่
Who's there?
เปล่าครับไม่มีใครอยู่ตรงนี้ครับ เอาไอเวนติมาทิ้งกันได้ลงคอ เอาแล้ว ไม่น่าบอกว่ามันใจดีเลย นี่แต่มันก็มังกรนะเนาะ เกือบจะโดนพัดไปซะแล้ว
Luckily, Paimon managed to grab hold of your hair.
อย่างดีที่ คว้าผม
Thanks.
เธอไว้ทันขอบคุณนะเฮ้ยอย่างดีที่คว้าผมเธอไว้ทันขอบคุณนะ ดีที่ผมไม่หลุดไปนะดีที่ผมไม่หลุด
Just what was that?
เมื่อกี้เกิด อะไรขึ้นนะว่ายังคิดอยู่เลยว่าจะโดนกินไหม
Paimon thought we were gonna get eaten.
ต้องเกี่ยวอะไรกับเจ้าคนประหลาดที่อยู่กับมังกรนั่น
Definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon.
แน่ คุยกับมังกรนี่เรื่องปกติเหรอ
Of course not.
ไม่ปกติแล้วโอ้นั่นคือใคร
Oh, what's that?
น่ะ
There's some kind of shiny red thingy on the big rock over there.
คืออะไรน่ะคือ อะไรนะคือใครเฉย ลูกไฟกระพริบแดงๆตรงนั้นก้อนหินใหญ่นั่น ทำไม
Let's go take a closer look. Be careful.
<coughs> อะไรที่มันสีแดงๆนะก็ ไม่ควร เข้าไปใกล้ๆนะไพมอนเอาจริงอะ
Paimon doesn't have a good feeling about this.
ตามอนิเมะหรืออะไรที่ดูอะมันน่ากลัวนะเฮ้ย Crimson Crystal แค่ชื่อก็ไม่น่าแตะแล้วไหม
Paimon's never seen a stone like this before,
<laughs> ไม่ เคยเห็นก้อนหินแบบนี้มาเลยบอกไม่ ถูกว่ามันคืออะไร
so Paimon can't tell what it is. All Paimon knows is that it's dangerous.
ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับ มัน รู้ว่าแค่มันอันตรายมากระวัง ตัวไว้ก่อนดีกว่า
Best we put it away for now.
ก็รู้นี่
Okay, we've got it. Now let's get out of here.
อะ ฮะ โอ้โหไพมอนไปเก็บมันมาเฉย <laughs> แล้วบอก โอ้ แล้วบอกมันดูอันตรายมาก ชีวิตหยิบมาให้เพื่ออะไรล่ะทั้งนั้น
Hey, you! Stop right there!
เออใคร แอมเบอร์เหรอ น่าจะแอมเบอร์ถ้าจำชื่อไม่ผิด ว่าไงสาวน้อยนักระเบิดเอ้ยใช่ป่าวะ <laughs> มัวตัวแล้ว
May the Anemo God protect you, stranger.
ขอเทพแห่งลมจงสถิตอยู่กับเธอนะคุณคนแปลกหน้า เอา
I am Amber, outrider for the Knights of Favonius.
หน่วย ลาดตระเวนมีนามว่าแอมเบอร์เออใช่จริงด้วย
You don't look like citizens of Mondstadt.
เธอไม่ใช่คนมอนสตาร์ มอนสตาร์ใช่ไหม
Explain yourselves.
ถ้างั้นรบกวนแสดงบัตรประจำตัวของเธอตัวเองหน่อย
We're not looking for trouble.
ใจเย็นก่อนพวกเราไม่ใช่คนน่าสงสัยหรอก
That's what all the troublemakers say.
พวกน่าสงสัยก็พูดอย่างนี้ทุกคนแหละ <laughs> โอเคสวัสดีฉัน ชื่อแมส
Doesn't sound like a local name to me.
ฟังชื่อดูแล้วไม่น่าใช่คนที่นี่ใช่ก็ แย่แล้วครับ
And this mascot,
และอย่าง เจ้าตัวมัสคอตตัวนี้คืออะไรกันอะ
what's the deal
อาหารฉุกเฉิน
Hey! That's even worse than the mascot!
<laughs> นี่มันแย่กว่าตัวมัสคอต
So to sum it up, you're traveling partners.
สรุปก็คือเป็นนักเดินทางใช่ไหมใช่ครับผ ม
Well, look, there's been a large dragon sighted around Mondstadt recently.
เร็วๆนี้มี มังกรตัวยักษ์ออกมาป้วนเปี้ยนแถวมอนสตาร์ถ้าเธอเข้าไปใน
Best you get inside the city as soon as possible.
เมืองโดยเร็วน่าจะดีที่สุดนะอ๋อ ผมเพิ่งเจอเมื่อกี้เองครับ
It's not far from here. I'll escort you there.
ที่นี่ไม่อยู่ไม่ไกลมอนสตาร์ให้อัศวินอย่างฉันไปส่งพวกเธอจะดีกว่าครับ
Oh, aren't you out here for some other reason?
เอ๊ะเธอออกจากเมืองมาไม่มีหน้าที่อื่นที่ต้องทำเหรอ
I am, but not to worry. I can keep you both safe while doing that too.
ไพมอน นางก็บอกอยู่นะว่าเป็นหน่วยลาดตระเวนอะ
Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet.
<laughs> นอกจาก นี้ฉันไม่สามารถ ปล่อยคนน่าสงสัย แบบ สงสัยไปได้ ดูแล้วเธอยังไม่เชื่อฉันเท่าไหร่นะการพูดแบบนี้กับแขกดูไม่สุภาพเลยนะ
Oh,
กวนๆหน่อย อ่ะล่วงเกินไป
I'm sorry.
หน่อยอัศวินที่
Probably not something I should say as a knight.
ดีไม่ควรพูดอย่างนี้เลย
I give you my apologies.
ฉันต้องขอเธอพวกเธอเนี่ยเอ้าถ้างั้น
That sounded so fake.
นั่นดูฝืนใจ มากเลยนะ
Do you have something against the type of language usage prescribed by the Knights of Favonius?
เธอไม่พอใจ การใช้ภาษาที่คู่มือแนะนำการเป็นอัศวินบอกให้เหรอ What the <laughs> อะไรวะครับเนี่ยผู้หญิงไอ้นี่ตีกันได้รับตัวละครใหม่แอมเบอร์โอเค อ๋อ เล็ง ยิง ไม่โดน อ๋อโอเค แต่ครั้ง โอเค
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
คุณนักเดิน ทาง ผู้ว่าคุณมาทำอะไรที่มอนสตาร์ พัดหลงกับน้องสาว
Separated from his sister for a really, really long journey.
เขาในระหว่างดู แสนยาวไกล โอเค
Paimon is his travel buddy, helping him to find his sister.
เป็นเพื่อนร่วมทาง
Oh, looking for your family?
อ๋อ หาคนในครอบครัวนี่เอง ใช่ใช่ใช่ ใช่กำลังหาคนในครอบครัวครับผม ไป
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
จริงสิ รอฉันจัดการ งานที่มีก่อนเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะช่วยแปะประกาศในเมืองให้นะ โอเค ขอบคุณครับ
Exactly is it you need to finish doing first? It's simple.
ง่ายเลยเดี๋ยวพวกเธอ
You'll understand in a bit.
ก็รู้อยู่แล้วล่ะ โอเค ไปเดินไปตามทางที่เขาบอก ทำไมเกมนี้มันดูเดินช้าจังวะ หรือผมไม่ได้กดวิ่ง จุด teleport
A hilichurl! Quick, get it!
ก็คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ เดี๋ยวค่อยไปถามแฟนเอาก็ได้ เพราะแฟนผมเล่นอยู่ ก็ขอลาคลิปนี้ไปก่อนกับการลองมือถือใหม่ของผม ถามว่ายี่ห้ออะไรผมใช้ตอนนี้ใช้ Infinix นะ เฮ้ยมีแสง เฮ้ยเกมนี้ภาพสวยดีว่ะ เจ๋ง ขอจบคลิปไว้นี่เพียงนี้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ตัวอะไรวะนะ โอ้ย ตัวอะไรตามมาอีก โอ้ย